Dance the night away, live your life and stay young on the floor.
สวัสดีครับพบกับ Pilot Test Channel ประจำวันที่ สิบห้า เมษายน หกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นเราจะมาเฉลยคลิปของเมื่อวานกันก่อนนะครับ เป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับกลาสโกเรนเจอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสปอร์ติ้งบาก้าครับ ซึ่งกลาสโกเรนเจอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะบาก้าไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ มีประตูตามที่เราต้องการในครึ่งแรกถึง สอง ประตูครับ ซึ่งเป็นประตูที่ยังทำให้เรา win ต่อเนื่องเหมือนเดิมครับ ซึ่งในเดือนเมษายนตั้งแต่เปิดเดือนมามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ ยังไม่ได้พบกับความพ่ายแพ้เลยครับ ถือว่าบิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยวันนี้ผมมีฟุตบอลหนึ่งคู่ครับ เป็นฟุตบอลออสเตรียดิวิชั่นสอง เตะกันเวลา ห้าทุ่มสิบนาที เป็นการพบกันระหว่าง เอส เค ยู อัมสเตเทนครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนซังพอเซน ซึ่งความจำเป็นของทั้งสองทีมในนัดนี้ถือว่าไม่ได้มีอะไรมากมายครับ เนื่องจากเป็นช่วงลงเตะในช่วงของปลายฤดูกาลและทั้งสองทีมนั้นต้องการนะครับเอาใจแฟนบอลของทีมตัวเองครับ และต้องการทำลำดับให้ดีที่สุดนะครับในการจบฤดูกาลนี้นะครับ เราจะมาเริ่มจากการดูสถิติของทั้งสองทีมในการพบกันก่อนนะครับ โดยทั้งสองทีมนั้นเคยพบกันมา สาม ครั้งครับ เป็นซังพอเซนชนะได้ทั้ง สาม ครั้งเลย มีสกอร์ในครึ่งแรกครับ สาม เกมจาก สาม เกม การันตีกันมี สอง ประตู สาม เกมจาก สาม เกม สูงเต็มเวลาไป สาม เกมจาก สาม เกม และมีประตูทั้ง สอง ฝั่ง สอง เกมจาก สาม เกม ถือเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆครับในการเก็บสกอร์เมื่อทั้งสองทีมมาพบกันนะครับ การเฝ้ารังสิบนัดหลังสุดของอัมสเตอร์เดนครับ มีผลงานที่ดีมากๆครับ ชนะไปถึง หก ครั้ง เสมอ สอง และแพ้ สอง มีสกอร์ในครึ่งแรกครับ เก้า เกมจาก สิบ เกม การันตีการมี สอง ประตู แปด เกมจาก สิบ เกม สูงเต็มเวลาไป หก เกมจาก สิบ เกม ยิงประตูใส่คู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตู แปด เกมจาก สิบ เกม และเสียให้คู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตู ห้า เกมจาก สิบ เกม ซึ่งใน ห้า เกมจาก สิบ เกมที่เสียประตูเป็นการเสียมากกว่า หนึ่ง ประตูทุกนัดเลยนะครับ ถือว่าเป็นสถิติการเกิดสกอร์ที่สายสกอร์ชอบมากๆครับสำหรับ เรื่องของการลงทุนสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ การออกเยือน สิบ นัดหลังสุดของซังพอลเซนครับ มีผลงานที่เยี่ยมเช่นกันครับ ชนะไปถึง เจ็ด ครั้งเสมอ หนึ่ง และแพ้ไปเพียงแค่ สอง นัด มีสกอร์ในครึ่งแรกครับ ห้า เกมจาก สิบ เกม การันตีการมี สอง ประตู เจ็ด เกมจาก สิบ เกม สูงเต็มเวลาไป ห้า เกมจาก สิบ เกม ยิงประตูใส่คู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตู แปด เกมจาก สิบ เกม และเสียให้คู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตู หก เกมจาก สิบ เกม สถิติการพังประตูของทั้งสองทีมครับ การเล่นในบ้าน สิบ นัดหลังสุดของอัมสเตอร์เทนครับยิงไป ยี่สิบ เสีย สิบเอ็ด และการออกเยือน สิบ นัดหลังสุดซังบอเซนครับ ยิงไป สิบเจ็ด เสีย สิบเอ็ด ทั้งสองทีมมีสถิติการยิงประตูที่ถือว่าเยี่ยมมากๆครับ เหมาะสำหรับการเลือกฟุตบอลนะครับ คู่นี้มาลงทุนในสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนสำคัญนะครับ เรื่องของราคา โดยราคานะครับ เปิดมาที่ให้ซังบอเซนครับ บุกมาต่ออัมสเตอร์เทน ราคาเสมอครับ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ให้อัมสเตอร์เทน จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม ให้ซังบอเซนราคาพูตอนเปิดนะครับ จ่ายให้อัมสเตอร์เทนเจ้าถิ่นครับ สองจุดหกศูนย์ ถ้าเสมอจ่าย สาม จุดสองห้า ถ้าซังพอเซนทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดสี่ศูนย์ ในราคาเปิดนี้ถือว่ายังไม่มีนะครับการการันตีใดๆครับเพียงบอกได้เพียงแค่ว่าซังบอลเซนนั้นมีความได้เปรียบครับเนื่องจากราคาพู สองจุดสี่ศูนย์ แต่พู สองจุดสี่ศูนย์ ในราคาที่ต่อเสมอถือว่าเป็นราคาพูที่บ่งบอกว่าทีมต่อนะมีโอกาสที่จะยิงประตูได้แต่ยังไม่ได้การันตีอะไรชัดเจนมากมายครับดังนั้นในราคาเปิดนี้ยังไม่สามารถวัดผลอะไรได้เลยนะครับ ต่อมาราคามีการขยับนะครับไหลขึ้นให้ความสำคัญของหน้าบอลต่อซังพอลเซนมากขึ้นนะครับโดยให้ซังพอลเซนครับบุกมาต่ออัมสเตเทนที่ราคาปปจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้อัมสเตเทนจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้ซังพอลเซน ราคาแฮนดิแคปถือว่าใบเรียบร้อยนะครับว่าฟุตบอลคู่นี้ยังไงก็มีผู้ชนะครับการมีผู้ชนะครับยังไงก็ต้องมีประตูครับดังนั้นคู่นี้ไม่จบ ศูนย์ศูนย์ อย่างแน่นอนครับ ราคาพูณปัจจุบันครับจ่ายให้อัมสเตเทนครับที่ราคา สามจุดสองห้า ถ้าเสมอจ่าย สามจุดห้าศูนย์ ถ้าซังฟอลเซนชนะจ่าย สองจุดสองศูนย์ ราคาพู สองจุดสองศูนย์ ของบอลที่ต่อรองปปครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ยังไม่ใช่ราคาพูของหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคานี้ไปได้ราคาพูเสมอเต็มเวลาครับ สามจุดห้าศูนย์ ของบอลที่ต่อรองปบครับเป็นราคาพูที่ยังไม่ถึงเลทที่จะสนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อหรือสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลที่จะมีสกอร์ราคาที่ถึงเลทก็เคยพูดไปหลายคลิปแล้วว่า สามจุดหกศูนย์ ขึ้นไปนะครับ พูของหน้าบอลรองครับที่เป็นรองปปครับจ่าย สามจุดสองห้า เป็นการการันตีครับเสียประตูในราคาพูณปัจจุบันอย่างแน่นอนครับ จากสามประเด็นนะครับพูของหน้าบอลต่อครับตอนต่อเสมอนี่ สองจุดสี่ศูนย์ บอกว่ามีโอกาสนะครับที่จะชนะแต่ไม่ถึงขั้นว่าการันตีราคาพูณปัจจุบันครับมีการให้ความสำคัญครับจ่ายลดลงไปอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ในราคาปปบอกว่ายังไม่ชนะเหมือนกันแต่มีโอกาสที่ทำประตูได้ชัดเจนมากขึ้น ราคาพูของหน้าบอลรองครับตอนราคาเปิดเป็นรองเสมอนี่ สองจุดหกศูนย์ ก็ถือว่าเป็นราคาพูในเรทที่ปกติแต่ตอนราคาณปัจจุบันครับเป็นรองในราคาปปนับลดความสำคัญจ่ายเพิ่มไปที่ สามจุดสองห้า ซึ่ง สามจุดสองห้า นะครับในการเป็นรองปปถือว่าอยู่ในเรทที่เสียประตูอย่างแน่นอนครับประกอบกับราคาพูเสมอเต็มเวลาครับตอนเปิดใน สามจุดสองห้า กลัวเสมอมากๆครับราคาณปัจจุบันก็ถือว่าลดความสำคัญละนะครับจ่ายเพิ่มไปเป็น สามจุดห้าศูนย์ แต่ก็ยังไม่ถึงเรทนะครับเจ้าก็ยังกังวลว่าฟุตบอลคู่นี้จะจบด้วยผลเสมอแต่ถ้าบอลหน้าบอลรองนะครับมีการเสียประตูแบบนี้นะครับถ้าจบด้วยการเสมอจะเป็นการเสมอแบบมีสกอร์อย่างแน่นอนครับอย่างนี้เรามีสองประตูอย่างแน่นอนครับไม่ต้องกังวลอะไรมากมายเมื่อเรามาดูราคาสูงเต็มเวลาประกอบครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้ฝั่งสูงตอนเปิดราคาณปัจจุบันก็ยังคงที่สองลูกครึ่งเหมือนเดิมมีการลดค่าน้ำไปอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม เป็นการให้ความสำคัญแล้วว่าฟุตบอลคู่นี้มีประตูเกิดขึ้นเยอะและมีประตูตามที่เราต้องการอย่างแน่นอนสกอร์สูงครึ่งแรกวันนี้เราจะไปอัมสเตเทนครับเลือกเล่นราคาหนึ่งลูกลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีอย่าเพิ่งกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ยังไม่จบครับเราจะไปอีกคู่หนึ่งครับช่วงเวลาตีหนึ่งครับฟุตบอลฮอลแลนด์จูเบลลีกสกอร์สูงครึ่งแรกเราจะไป วี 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 เบลโลครับเลือกเล่นราคาหนึ่งลูกลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยครับสำหรับวันนี้สองคู่ครับขอบคุณครับ